ซินเดอเรลล่าภรรยาของชายที่ร่ำรวยป่วยและเมื่อเธอรู้สึกว่าจะจบแล้วเธอเรียกลูกสาวคนเดียวของเธอมาที่เตียงของเธอและพูดว่าลูกสาวของฉันที่รักจงดีและมีความศรัทธาแล้วพระเจ้าที่ดีจะปกป้องคุณตลอดไปและฉันจะมองลงมาที่คุณจากสวรรค์และอายุใกล้คุณแล้วเธอปิดตาและจากไปทุกวันสาวน้อยไปที่หลุมฝังศพแม่ของเธอและร้องไห้และเธอยังคงมีความดีและดีเมื่อฤดูหนาวมาหิมะปูผ้าห่มขาวไปทั่วหลุมฝังศพและเมื่อแสงแดดฤดูใบไม้ผลิลายมันชายคนนั้นได้แต่งงานกับภรรยาคนอื่น หญิงสาวนั้นได้นำลูกสาวสองคนเข้ามาในบ้านซึ่งมีหน้าตาสวยงามและสว่างใสแต่ใจชั่วร้ายและมืดดำตอนนี้เริ่มเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายสำหรับลูกเลี้ยงที่น่าสงสารเป็ดโง่จะนั่งกับเราในห้องนั่งเล่นหรือพวกเขาพูดผู้ที่จะกินขนมปังต้องทำงานเอาไปกับแม่ค้าในครัวพวกเขาเอาชุดสวยๆของเธอออกไปใส่ชุดคลุมเก่าสีเทาและให้รองเท้าไม้ใส่ดูสาวเจ้าหญิงที่หยิ่งโอ่งแต่งตัวเต็มที่พวกเขาร้องและหัวเราะ และนำเธอเข้าไปในครัว ที่นั่นเธอต้องทำงานหนักตั้งแต่เช้าจนกลางคืนตื่นขึ้นก่อนรุ่งอรุณหาน้ำจุดไฟทำอาหารและล้างจานน้องสาวยังทำให้เธอเจ็บปวดด้วยทุกวิถีทางพวกเขาล้อเลียนเธอและทำให้ถั่วของเธอและเลนทิลตกลงไปในเถ้าบังคับให้เธอนั่งและเอามันออกมาอีกครั้งในเย็นหลังจากที่เธอทำงานจนเหนื่อยไม่มีเตียงให้นอนแต่ต้องนอนที่ไฟในเถ้าและเพราะเธอมองดูฝุ่นละอองและสกปรกเสมอพวกเขาเรียกเธอว่าซินเดอเรลล่าวันหนึ่งพ่อไปงานประจำปีและถามลูกเลี้ยงสองคนว่าเขาควรจะนำอะไรกลับมาให้พวกเขาเสื้อผ้าสวยงามคนหนึ่งพูดไข่มุกและเพชร อีกคนพูดและคุณซินเดอเรลล่าเขาพูดคุณจะมีอะไรพ่อเธอพูดหักกิ่งแรกที่ตีหมวกของคุณในทางกลับบ้าน เขาซื้อชุดสวยๆและไข่มุกและเพชรสำหรับลูกสาวตาเลี้ยงสองคนของเขาและในทางกลับบ้านเมื่อเขากำลังขี่ผ่านทุ่งสีเขียวกิ่งเฮเซนตีเขาและกระแทกหมวกของเขาออกดังนั้นเขาก็หักกิ่งนั้นและนำมาด้วยเมื่อเขาถึงบ้านเขาให้ลูกสาวตาเลี้ยงสิ่งที่พวกเขาขอและให้ซินเดอเรลล่ากิ่งเฮเซลซินเดอเรลล่าขอบคุณเขาไปที่หลุมฝังศพแม่ของเธอและปลูกกิ่งณนอที่นั่นร้องไห้มากจนน้ำตาตกลงบนมันและรดมันมันเติบโตและกลายเป็นต้นไม้สวยงามซินเดอเรลล่าไปนั่งใต้ต้นมัน3 ครั้งต่อวันร้องไห้และอธิษฐานและทุกครั้งที่มีนกขาวเล็กๆมายังต้นไม้ และเมื่อซินเดอเรลล่า wishing นกก็โยนสิ่งที่เธอปรารถนาลงมา แต่วันหนึ่งกษัตริย์เรียกงานเทศกาล3 วันที่สาวสวยทุกคนในดินแดนถูกเชิญมาเพื่อให้ลูกชายของเขาเลือกคู่สมรสของตนเองเมื่อสองสาวตาเลี้ยงได้ยินว่าพวกเขาจะถูกรวมอยู่ด้วยพวกเขาก็ยินดีและเรียกซินเดอเรลล่าแล้วบอกว่าหวีผมให้เราแปรงรองเท้าและยึดสายรัดของเรา เพราะเราจะไปเต้นบัลที่วังของกษัตริย์ซินเดอเรลล่าเชื่อฟังแต่ร้องไห้เพราะเธอก็อยากไปเต้นบัลกับพวกเขาและขอให้แม่ตาเลี้ยงอนุญาตให้เธอไปคุณไปซินเดอเรลล่าเธอพูดคุณเปื้อนด้วยฝุ่นและสกปรกและคุณต้องการไปเต้นบัลคุณไม่มีเสื้อผ้าหรือรองเท้า และยังต้องการเต้น แต่เมื่อซินเดอเรลล่ายังคงถามแม่ตาเลี้ยงของเธอในที่สุดก็พูดว่าฉันได้เทถั่วลันเตาให้คุณและเมื่อคุณเลือกพวกเขาออกมาอีกครั้งใน2 ชั่วโมงคุณจะไปกับเราสาวน้อยไปทางประตูหลังออกสู่สวนและร้องไห้นกพิราบที่เชื่อง่ายนกเขาพิราบและนกทุกตัวในท้องฟ้ามาช่วยฉันเลือกถั่วลันเตา คนดีอยู่ในหม้อคนเลวอยู่ในพืชผล แล้วนกพิราบสีขาว2 ตัวเข้ามาที่หน้าต่างห้องครัวแล้วตามมาด้วยนกเขาพิราบและในที่สุดนกทุกตัวในท้องฟ้ามาเข้ามาพร้อมเสียงหวีดและเสียงโอ้ยและลงจอดะอยู่ในเท่าและนกพิราบยักย้ายหัวของพวกเขาและเริ่มเจาะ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 และสวรรค์ที่เหลือก็เริ่มเจาะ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 และรวบรวมเมล็ดที่ดีทั้งหมดใส่ชามไม่ถึงชั่วโมงก็เสร็จแล้วและพวกเขาบินออกไปทั้งหมดแล้วสาวน้อยนำชามไปให้แม่ตาเลี้ยงของเธอและยินดีคิดว่าตอนนี้เธอจะได้ไปกับพวกเขาไปงานเลี้ยงแต่แม่ตาเลี้ยงพูดว่าไม่ซินเดอเรลล่าคุณไม่มีเสื้อผ้าและคุณไม่สามารถเต้นอได้คุณจะถูกหัวเราะเยาะเท่านั้นและเมื่อซินเดอเรลล่าร้องไห้ แม่ตาเลี้ยงของเธอก็พูดว่าถ้าคุณสามารถเลือกถั่วลันเตา2 ชามออกจากเถ้าให้ฉันใน1 ชั่วโมงคุณจะไปกับเรา และเธอคิดในใจว่าเธอแน่นอนทำไม่ได้เมื่อแม่เลี้ยงได้เท2 ชามของถั่วลงไปในเถ้าสาวน้อยก็ไปทางประตูหลังออกไปสู่สวนและร้องไห้นกพิราบที่เป็นมิตรนกเขาชวาและนกทุกตัวที่บินอยู่ในอากาศมาช่วยฉันดึงถั่ว คนดีอยู่ในหม้อคนเลวอยู่ในพืชผล จึงมีนกพิราบสีขาว2 ตัวเข้ามาทางหน้าต่างของห้องครัวและตามมาด้วยนกเขาชวาและท้ายที่สุดนกทุกตัวในท้องฟ้าก็เข้ามาร่อนรอนและแออัดและได้ลงไปอยู่ในเถ้าและนกเขาชวาบกหัวของมันเริ่มต้นจะเจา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 ะและนกตัวอื่นๆก็เริ่มต้นจะเจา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 ะและรวบรวมเมล็ดที่ดีทั้งหมดเข้าไปในชามและก่อนที่ครึ่งชั่วโมงจะผ่านไปพวกมันก็เสร็จสิ้นและบินออกไปทั้งหมดแล้วสาวน้อยก็นำชามไปให้แม่เลี้ยงของเธอและรู้สึกดีใจมากและคิดว่าเธออาจจะไปกับพวกเขาไปงานเลี้ยงได้แล้วแต่แม่เลี้ยงกล่าวว่าทั้งหมดนี้จะไม่ น่ะช่วยเธอได้เธอจะไม่ไปกับพวกเราเพราะเธอไม่มีเสื้อผ้าและเธอไม่สามารถเต้นรำได้เราจะละอายเธอแล้วเธอก็หันหลังให้กับซินเดอเรลล่าและรีบไปกับลูกสาว2 คนที่หยิ่งโอ้อวดของเธอ เมื่อไม่มีใครอยู่ที่บ้านซินเดอเรลล่าไปที่หลุมฝังศพแม่ของเธอใต้ต้นเฮเซลและร้องไห้ สั่นและสั่นต้นไม้เล็กๆโยนเงินและทองลงมาให้ฉัน แล้วนกก็โยนชุดสีทองและเงินลงมาและรองเท้าที่ปักด้วยไหมและเงินซินเดอเรลล่ารีบใส่ชุดและไปงานเลี้ยงแต่แม่เลี้ยงและพี่สาวของเธอไม่รู้จักเธอและคิดว่าเธอต้องเป็นเจ้าหญิงต่างประเทศ เพราะเธอดูสวยงามในชุดทองพวกเขาไม่เคยคิดถึงซินเดอเรลล่าและคิดว่าเธออยู่ที่บ้านในความสกปรกกำลังเลือกเลนทิวออกจากเถ้าองค์ชายไปพบเธอจับมือเธอและเต้นรำกับเธอเขาไม่เต้นกับสาวใดๆอีกและไม่ปล่อยมือเธอและเมื่อมีคนอื่นมาเชิญเธอเขากล่าวว่านี่คือคู่ของฉัน เธอเต้นรำจนถึงเย็นแล้วเธอต้องการกลับบ้านแต่ลูกชายของกษัตริย์กล่าวว่าฉันจะไปกับคุณและคอยคุณเพราะเขาต้องการดูว่าสาวสวยนั้นเป็นของใครแต่เธอหลบหนีจากเขาและกระโดดเข้าไปในบ้านนกพิราบลูกชายของกษัตริย์รอจนกระทั่งพ่อของเธอมาถึงแล้วบอกเขาว่าสาวแปลกประหลาดได้กระโดดเข้าไปในบ้านนกพิราบชายแก่คิดว่ามันจะเป็นซินเดอเรลล่าหรือไม่ และพวกเขาต้องนำขวานและส้อมมาให้เขาเพื่อให้เขาทำลายบ้านนอกับพิราบแต่ไม่มีใครอยู่ในนั้นเมื่อพวกเขากลับบ้านซินเดอเรลล่าก็นอนอยู่ในชุดสกปรกของเธอในหมู่เถ้าและมีโคมน้ำมันเล็กๆที่สว่างอยู่บนเพดานสำหรับซินเดอเรลล่าได้กระโดดลงจากด้านหลังของบ้านนกพิราบและวิ่งไปที่ต้นเฮเซลเล็กๆแล้วเธอก็ถอดชุดสวยๆของเธอและวางไว้บนหลุมฝังศพและนกก็นำมันไปอีกครั้งแล้วเธอก็นั่งลงในห้องครัวในหมู่เถ้าในชุดสีเทาของเธอ ในวันถัดไปเมื่องานเลี้ยงได้เริ่มขึ้นอีกครั้งและพ่อแม่และแม่ตัวตนของเธอได้ไปแล้วซินเดอเรลล่าไปที่ต้นเฮเซลแล้วพูดว่า สั่นและสั่นต้นไม้เล็กๆโยนเงินและทองลงมาให้ฉัน 1 1แล้วนกก็โยนชุดที่สวยงามยิ่งกว่าวันก่อนลงมาและเมื่อซินเดอเรลล่าปรากฏตัวที่งานเลี้ยงในชุดนี้ทุกคนต่างตกใจที่ความงามของเธอลูกชายของกษัตริย์รอให้เธอมาถึงและทันทีจับมือเธอแล้วเต้นรำกับเธอคนเดียวเมื่อมีคนอื่นมาขอเต้นรำเขาก็ตอบว่าเธอคือคู่ของฉันเมื่อเย็นมาถึงเธอต้องการรอออกไปและลูกชายของกษัตริย์ตามเธอต้องการดูว่าเธอเข้าบ้านไหนแต่เธอกระโดดหนีจากเขาและเข้าสวนด้านหลังของบ้านที่นั่นมีต้นไม้สูงงามมีลูกแพรที่สวยงามที่สุดแขวนอยู่เธอกระโดดระหว่างกิ่งไม้เหมือนกระรอกและลูกชายของกษัตริย์ไม่รู้ว่า ทอไปที่ไหนเขารอจนกว่าพ่อของเธอจะมาแล้วก็บอกเขาว่าสาวแปลกประหลาดได้หนีจากฉันและฉันคิดว่าเธอได้ปีนขึ้นต้นแพรพ่อคิดว่ามันจะเป็นซินเดอเรลล่าหรือไม่และได้ขวานแล้วตัดต้นไม้ลงแต่ไม่มีใครอยู่ในนั้นเมื่อพวกเขาเข้ามาในห้องครัวซินเดอเรลล่าก็นอนอยู่ในเถ้าเหมือนเดิม เพราะเธอได้กระโดดลงไปทางด้านตรงข้ามของต้นไม้นำชุดสวยๆไปให้นกบนต้นเฮเซลและสวมชุดสีเทาของเธอ ในวันที่3เมื่อพ่อแม่และพี่สาวของเธอไปแล้วซินเดอเรลล่าไปอีกครั้งที่หลุมฝังศพแม่ของเธอและพูดกับต้นไม้เล็กๆสั่นและสั่นต้นไม้เล็กๆโยนทองและเงินลงมาให้ฉัน แล้วนกก็โยนชุดลงมาให้เธอที่งดงามและยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าที่เธอเคยมีมาก่อนและรองเท้าก็ทำจากทองและเมื่อเธอไปงานเลี้ยงในชุดนี้ไม่มีใครรู้ว่าจะพูดอย่างไรเพราะตกใจลูกชายของกษัตริย์เต้นรำกับเธอเท่านั้นและเมื่อมีใครขอเต้นรำเขาก็ตอบว่าเธอคือคู่ของฉัน เร็วๆว่าเขาไม่สามารถตามได้ลูกชายของกษัตริย์ได้ใช้กลอุบายและทำให้บันไดทั้งหมดถูกทาด้วยยางไม้และเมื่อเธอวิ่งลงมารองเท้าซ้ายของเด็กสาวติดอยู่ที่นั่นลูกชายของกษัตริย์เก็บมันขึ้นมาและมันเล็กและดูดีทำด้วยทองทั้งหมดในเช้าวันถัดไปเขาไปพร้อมกับมันหาพ่อของเขาและพูดกับเขาว่าไม่มีใครจะเป็นภรรยาของฉันนอกจากคนที่เท้าเข้ากับรองเท้าทองสีนี้แล้วสองพี่สาวก็ยินดีเพราะพวกเขามีเท้าสวยงามพี่สาวคนโตก็ไปที่ห้องของเธอพร้อมรองเท้าและต้องการลองใส่ขณะที่แม่ของเธอยืนอยู่ข้างๆแต่เธอไม่สามารถใส่นิ้วเท้าใหญ่ ของเธอได้และรองเท้าก็เล็กเกินไปสำหรับเธอแม่ของเธอจึงให้มีดแก่เธอและพูดว่าตัดนิ้วเท้าออกเมื่อเธอเป็นราชินีคุณจะไม่ต้องเดินอีกเด็กสาวตัดนิ้วเท้าออกใส่เท้าในรองเท้ากลืนความเจ็บวดและออกไปหาลูกชายของกษัตริย์แล้วเขาก็นำเธอเป็นสามีสาวขึ้นม้าของเขาและขี่ไปกับเธอแต่พวกเขาต้องผ่านหลุมฝังศพและที่นั่นบนต้นเฮเซลนกเขานั่งอยู่สองตัวและร้องไห้ หันและดูหันและดูมีเลือดในรองเท้ารองเท้าเล็กเกินไปสำหรับเธอสามีสาวที่แท้จริงกำลังรอคอยคุณ แล้วเขามองเท้าของเธอและเห็นเลือดไหลออกมาจึงหันมาของเขากลับไปและนำสามีสาวที่เท็จกลับบ้านพูดว่าเธอไม่ใช่คนที่แท้จริงและพี่สาวคนอื่นควรใส่รองเท้า ดังนั้นเธอก็ไปที่ห้องของเธอและใส่นิ้วเท้าของเธอเข้าไปในรองเท้าแต่ส้นของเธอใหญ่เกินไปแม่ของเธอจึงให้มีดแก่เธอและพูดว่าตัดส่วนหนึ่งของส้นของคุณออกเมื่อคุณเป็นราชินีคุณจะไม่ต้องเดินอีกเด็กสาวตัดส่วนหนึ่งของส้นของเธอออกบังคับให้เท้าของเธอเข้าไปในรองเท้ากลืนความเจ็บปวดและออกไปหาลูกชายของกษัตริย์เขานำเธอขึ้นม้าของเขาเป็นสามีสาวและขี่ไปกับเธอแต่เมื่อพวกเขาผ่านต้นเฮเซลนกน้อยสองตัวนั่งอยู่บนมันและร้องไห้ ดูดูดูมีเลือดในรองเท้ารองเท้าเล็กเกินไปสำหรับเธอสามีสาวที่แท้จริงกำลังรอคอยคุณ เขามองลงไปที่เท้าของเธอและเห็นเลือดไหลออกจากรองเท้าและเปื้อนถุงเท้าขาวของเธอ จากนั้นเขาหันมาและนำสามีสาวที่เท็จกลับบ้านนี่ไม่ใช่คนที่ถูกต้องเช่นกันเขาพูดคุณมีลูกสาวอื่นอีกหรือไม่ไม่พ่อของเธอตอบมีเด็กสาวคนน้อยที่โตไม่สมบูรณ์ที่เหลืออยู่จากภรรยาที่เสียชีวิตของฉันแต่เธอไม่ได้เป็นสามีสาวได้ลูกชายของกษัตริย์พูดว่าเขาควรส่งเธอขึ้นมาหาเขาแต่แม่ตอบว่าโอ้ไม่เธอสกปรกเกินไปจะแสดงตัว เขายืนกรานและซินเดอเรลล่าต้องถูกเรียกก่อนอื่นเธอล้างมือและหน้าจากนั้นเธอไปและโค้งให้ลูกชายของกษัตริย์ซึ่งให้รองเท้าแก่เธอแล้วเธอนั่งลงบนม้านั่งถอดเท้าออกจากรองเท้าไม้หนักแล ผ้าใส่ลงในรองเท้าที่พอดีเหมือนถุงมือและเมื่อเธอยืนขึ้นและลูกชายของกษัตริย์มองหน้าของเธอเขารู้จักสาวสวยที่เต้นรำกับเขาและร้องไห้ว่านี่คือสามีสาวที่แท้จริงแม่แต่งตัวและสองพี่สาวตกใจและหน้าเปลี่ยนเป็นสีซีดด้วยความโกรธเขาใส่ซินเดอเรลล่าขึ้นม้าของเขาและขี่ไปกับเธอขณะที่พวกเขาผ่านต้นเฮเซลนกน้อยสีขาวสองตัวร้องไห้ ดูดูดูไม่มีเลือดในรองเท้ารองเท้าไม่เล็กเกินไปสำหรับเธอสามีสาวที่แท้จริงกำลังขี่กับคุณ และเมื่อพวกเขาพูดเช่นนี้สองตัวลงมานั่งอยู่บนไหล่ของซินเดอเรลล่าตัวหนึ่งอยู่ทางขวาตัวอื่นอยู่ทางซ้ายและยังคงอยู่ที่นั่น เมื่อถึงเวลาจัดงานแต่งงานกับลูกชายของกษัตริย์สองพี่สาวที่เท็จมาหาบ้านของซินเดอเรลล่าเพื่อขอความโปรดปรานและแบ่งปันความสุขของเธอเมื่อคู่สมรสเข้าโบสถ์พี่สาวคนใหญ่ยืนทางขวาและพี่สาวคนเล็กยืนทางซ้ายและนกน้อยตัวหนึ่งต่อตาของแต่ละคนเมื่อพวกเขากลับมาพี่สาวคนใหญ่อยู่ทางซ้ายและพี่สาวคนเล็กอยู่ทางขวาและนกน้อยตัวหนึ่งต่อตาอีกข้างของแต่ละคนและดังนั้นสำหรับความชั่วร้ายและความเท็จของพวกเขาพวกเขาถูกลงโทษด้วยความตาบอดตลอดชีวิตของพวกเขา